สบายดี ผมมาพบกับอ่าบ่าวน้อยบ้านส่องไม้เนาะก็ ขอเป็นภาพบรรยากาศอยู่ในห้องแล้วกันเนาะก่อนที่ไปชมบรรยากาศอยู่ เบิ่งวิวข้างนอกตึกเนาะในการขึ้นไปลาดฟ้าว่าที่บ่าวน้อยอยู่นี่ สภาพแบบรอบแวดล้อมนี่มันเป็นจั่งใดเนาะอันนี้ก็ถ้าเกิดว่าข้าพเจ้าเองเว้าสื่อสารออกมาติดปากลิ้นพันอันนี้ก็ขอโทษขออภัยด้วยเนื่องจากว่ามันเป็นสไตล์เนาะ ก็สิพยายามเว้าสื่อสารให้มันชัดเจน เนื่องจากว่า บางเทื่อสับสนเพราะว่าเว้าไทยคำเว้าลาวคำบางเทื่อก็ขอโทษขออภัยนำเด้อตอนนี้ปะไปชมบรรยากาศอยู่ข้างบนกันเนาะ อ่ะอันนี้ก็คืออยู่ประมาณชั้นสี่เนาะว่าซั่นนี่ ตึกนี่ก็ตึก ความสูงอันนี้เป็นทางนี้จะเป็นอยู่อยู่ฝั่งด้านอ่า สนามบินสุวรรณภูมิเนาะฝั่งนี้เนาะนะ ตึกนั้นก็เป็นโรงพยาบาล ตึกนั้นก็จะเป็นโรงพยาบาล อืม อ่ะ เดี๋ยวพาไปชม นี่ อันนี้เป็นหอทำงานเด้เนาะอันนี้ก็จะเป็นอีก ห้องห้องนอนอันนี้เออบรรยากาศเป็นตึกห้างหรอก นี่อันนี้จะเป็นห้องนอนแน่เดี๋ยวมื้อหน้าสิให้ชมบรรยากาศอยู่ในห้องนอนเนาะเออ อ่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศในห้อง อ่ะ ขอไปทางนี้แหละ นี่ มาเบิ่งสภาพ อ่ะ อ่ะ ขอ ตัดคลิปไปหน่อยหน่อยหนึ่งเนาะ อืม นี่เนาะบรรยากาศอยู่ในห้องตึกตัวนี้เนาะก็สิประมาณนี้บางเทื่อก็ ก่อนอื่นที่สิมาพักก่อนที่เขามาเฮ็ดก็ทำความสะอาดมันก็พออยู่เดะแต่ว่ามันบ่ได้เสียค่าห้องเด้เพิ่นก็ถือว่าใจดีได้เติบเด้ให้เรามาอยู่ให้ต่อน้ำต่อน้ำต่อไฟเนาะก็ถือว่า เอ่อเพิ่นใจดีหลายเจ้าของตึกนะ เนี่ยก็คือเจ้านายนั่นแหละ อืม อ่ะก็ขอตัดคลิปไปอีกนิดนึงเนาะ นี่ ว่าให้ให้ไปชมเบิ่ง ฟังอีกด้านหนึ่งของตึกก่อน ฝั่งนี้จะเป็นโรงแรมเลยนี่ นี่ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นโรงแรม เนี่ย มีสระว่ายน้ำ อืม นั่นเป็นตึกแถว มุมหนึ่ง อ่ะ เนาะ อ่ะตัดภาพไป ออกมามุมฝั่งนั้นนี่ ฝั่งนี้ก็มีคนอยู่มันมาตากผ้าบ่อืมบรรยากาศนี่เป็นตาอยู่เด้หม้องนี้หม้องนี้ก็เป็นตาอยู่เด้หม้องนี้นี่มีพื้นที่สีเขียวอ่าไปขึ้นไปเทิงดาดฟ้ากันเนาะบรรยากาศภาพกว้างของตึกอีหยังนี่โลโก้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแคนเซิลออกอ่ะตัดคลิปไปดาดฟ้าได้เนาะว่าซั่นเนาะเป็นตาย้านบ่เอ้ยเป็นตาย้านเนาะข้อยอยู่คนคนเดียวได้อยู่ชั้นสี่พุ่นเด้อืมชั้นสามชั้นสองชั้นหนึ่งมีคนอยู่อยู่แต่ว่ามันสิบ่ปกสกปรกแบบนี้ดอกบ่เปื้อนแบบนี้ดอกเพราะว่าคนอยู่คนมาอยู่มันมาอาศัยมันก็สิสวยงามมันก็สะอาดเด้มันก็สะอาดเนาะว่าคนคนอยู่แต่อันนี้คนบ่อยู่เด้มันก็เลยเปื้อนอันนี่นี่นี่แต่ละชั้นแต่ละชั้นอ่ะตัดคลิปไปหามันฮอดชั้นตัดฟ้าได้เนาะอ๋อว่าสิตัดบ่ตัดแล้วของไฟอันนี้ของ เอ ไอ เอส ของ ดี แท็ก ขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งเนาะว่าก่อนไปจะใช้กุญแจเมียนได้บ่ให้ขึ้นไปเลยเรากลับมาเบิ่งแทนแทนมาแล้วมาแล้วเอ้ยอยากสิขึ้นไปอีกบ่พอแล้วนี่ก็คือบรรยากาศอันที่เป็นเสาเสาสัญญาณของของอ่าของหยังของของ ดี แท็ก บ่เออนี่บรรยากาศในมุมนี้อ่ะมามุมฝั่งนี้ก่อนเนาะเดี๋ยวสิให้เบิ่งฝนตกเพิ่งว่าสิขึ้นมาแต่เช้าบ่ได้ฝนตกนี่พี่น้องเอ้ยนี่วิวภาพนี่เนาะงามหลายธรรมชาติล้วนๆเลยอืมอืม ให้เบิ่งรอบๆตึกเด้ บรรยากาศนี่ ตอนนี้ บ่าวน้อยเองก็อยู่แถว อยู่กรุงเทพเนาะอยู่ในแถวแถวนวมินทร์เนาะอ่าเดี๋ยวมาเบิ่งโซนนี้จะเป็นตลาด นี่ อันนี้จะเป็นเรื่องๆสมๆนี่หลังคานี่ก็จะเป็นตลาดทวีกรเนาะใครอยากมาก็มาเป็นตลาดมือสองเครื่องนุ่งของถือของมือสองนี่หลาย ของดีก็มีเยอะแยะเนาะนี่ อ่ะฝั่งนี้จะเป็นฝั่งอ่า สนามบิน สุวรรณภูมิเนาะ ถ้านั่งรถไปก็จะประมาณ เกือบชั่วโมงพุ่นเด้อ่าถ้ามาฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า สนามบิน ดอนเมืองเนาะทางนี้เนาะเออฝั่งนี้เออเพราะว่านี่มามาฝั่งนี้ก็จะเป็น ไปทาง เดอะมอลล์บางกะปิ จังซี้นะ เออสิ บ่ เออเนี่ย ที่นี่อยู่ฝั่งนั้น เขาบ่ให้คนขึ้นไปก็กันตะนางเมียนเด้อย้ายคนขึ้นไปเสาเนาะก็เลยเขาก็เลยกันเมียนบรรยากาศก็สิบ่ได้ปานใดอ่ะสิพาไปเบิ่ง มาฝั่งนี้ ฝั่งทิศตะเวนตก ของตึก นี่ก็สิเป็นตะนางกัน มาเบิ่งมันบรรยากาศบ่ทันงามปานใดเพราะว่า ฝนมันตกแหมมันมืด ไปไกลๆแล้วมันมืด อ่า เห็นบ่ มันสิมืดเด้ โซนนี้จะไปไปทางอ่าในเมืองแถว เอ่อ ลาดพร้าวแถวนั้นจะมีตึกสูงๆงามๆแถวนั้นไปทาง สุขุมบอกสุขุมวิททองหล่อพุ่นทางทางในเมืองนี่ เนี่ยไปโซนน่ะ มันติดตึกแต่บ่ทันบ่งามปานใด ให้มันมืด เนาะ เอาเป็นว่า นี่ บ้านหลังนี้ใหญ่เด้ พระราชวังนี่ นี่ อ่ะ คฤหาสน์ กี่นี่ อ่ะ บรรยากาศเนาะ เนี่ย เดี๋ยวเรื่องราวเอ่อของบ่าวน้อยนะ ความอยู่เป็นมาในกรุงเทพแล้วก็อ่าก่อนสิมากรุงเทพ ชีวิตเรื่องราวเป็นจั่งใดอันนี้ก็ขอท่าน ผู้ชมทุกท่านเนาะที่เข้ามาก็อ่าติดตามคลิปต่อไปเดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟังเนาะมื้อหน้ามีโอกาสได้มาเฮ็ดคลิปก็สิพยายามอ่าเอาเรื่องราวการใช้ชีวิตในกรุงเทพให้ทุกคนอ่าที่ฝั่งลาวได้ติดตามกันได้ได้รับชมกันเนาะก็เพื่อเพื่อแลกเปลี่ยนบรรยากาศแลกเปลี่ยนความรู้อ่าวัฒนธรรมบ่ว่าอยู่ไทยหรือว่าอยู่ลาวเนาะถ้ามีโอกาสข้าพเจ้าเองก็อยากสิเมือเฮ็ดคลิปอยู่ฝั่งลาวเนาะคิดว่าในอนาคตอาจสิได้มีการเข้าไปเฮ็ดคลิปอยู่ในลาวนะคือกันกับยูทูบเบอร์ต่างๆที่เขาไปเฮ็ดเนาะสำหรับมื้อนี้ก็ขอจบเพียงคลิปแต่เพียงเท่านี้เนาะแต่ก็อ่าให้ชมบรรยากาศอีกแป๊บหนึ่งเนาะอ่ะเวลามาถ่ายเห็นพื้นที่เขียวๆเด้อนี่โอ้งามในหูในตาแหมนี่มื้อนี้เดี๋ยวมื้อหน้าฟ้าสว่างท้องฟ้าแจ่มใสเด้อสิขึ้นมาถ่ายอีกรอบหนึ่งเด้อมื้อนี้มันมืดครึ้มฝนหลายบ่ค่อยเห็นตึกในภาพที่ว่าไกลๆนั่นน่ะเห็นบ่อ่านี่ก็จะเป็นบ้านตำรวจเด้อนี่เข้มข้น <laughs> ไปแล้ว ไปแล้วมื้อหน้าเดี๋ยวพ้อกันติดอย่าลืมฝากติดตามกดไลก์กด Subscribe ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้อ่าในการเฮ็ดคลิปในมื้อหน้าเนาะก็ขอกราบลาสบายดี